ลองนึกภาพว่าคุณกำลังยืนอยู่หน้าทะเลสาบที่เงียบสงบ น้ำใสแจ๋วราวกับกระจก เมื่อคุณมองลงไป ภาพสะท้อนก็ปรากฏขึ้น สมจริง แต่ก็ดูลึกลับอย่างน่าอัศจรรย์ หากผิวน้ำยังคงสงบนิ่ง คุณจะมองเห็นตัวเองได้อย่างชัดเจน แต่เพียงแค่สายลมพัดผ่านหรือก้อนหินเล็กๆตกลงมา ภาพนั้นก็จะบิดเบี้ยวและสั่นไหวทันที นั่นหมายความว่าอะไร ผู้คนรอบตัวเราก็ไม่ต่างอะไรจากผิวน้ำนั้น พวกเขาสะท้อนจิตสำนึกของเรา ความเชื่อ ความกลัว ความหวัง และมุมมืดที่ซ่อนลึกอยู่ในจิตวิญญาณของเรา หากคุณเห็นความโกรธ นั่นอาจเป็นเพราะคุณยังมีความโกรธที่ไม่ได้ปลดปล่อย หากคุณเห็นความเมตตา นั่นอาจเป็นภาพสะท้อนของความรักที่คุณพร้อมจะมอบให้ แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณไม่สามารถยอมรับภาพสะท้อนนั้นได้ เมื่อคุณปฏิเสธสิ่งที่ผู้อื่นกระตุ้นให้คุณรับรู้ มีความลับโบราณ ความจริงที่มีเพียงผู้ที่ตื่นรู้เท่านั้นที่จะเข้าใจได้อย่างลึกซึ้ง โลกภายนอกเป็นเพียงภาพลวงตาที่สะท้อนโลกภายในของเรา ไม่มีใครก้าวเข้ามาในชีวิตคุณ โดยปราศจากการนำพาข้อความบางอย่างมาให้ ไม่มีใครทำร้ายคุณ หากภายในของคุณไม่มีบาดแผลที่ต้องการการเยียวยา และไม่มีใครรักคุณ หากภายในของคุณไม่มีศักยภาพในการเปิดความรัก แล้วคุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับกระจกเหล่านั้นหรือไม่ คุณกล้าที่จะมองเข้าไปดวงตาของผู้อื่น เพื่อเห็นตัวตนของคุณเองหรือเปล่า หากคำตอบของคุณคือใช่ นี่คือช่วงเวลาที่จะก้าวเข้าสู่ความจริงอันลึกซึ้งของจิตวิญญาณ ทุกคนคือกระจกสะท้อนจิตสำนึกของคุณ ใบหน้าต่างๆของโลก เมื่อความจริงเอปาก โลกไม่ได้เป็นเพียงกำแพงที่ไร้ชีวิต แต่เป็นกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนสิ่งที่อยู่ภายในตัวเรา บางครั้งมันสะท้อนความสงบ แต่บางครั้งมันเผยให้เห็นเงามืด ที่เราไม่เคยกล้าเผชิญสิ่งที่น่าสนใจ คือส่วนใหญ่แล้ว เราไม่ตระหนักถึงการสะท้อนนี้ เรามักเชื่อว่าความรู้สึกเหตุการณ์ และผู้คนที่ปรากฏในชีวิตของเรานั้น เป็นสิ่งที่แยกจากตัวเรา แต่แท้จริงแล้ว นั่นเป็นเพียงภาพลวงตา คุณเคยรู้สึกไหม ว่ามีใครบางคนทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบกัน ทั้งที่พวกเขายังไม่ได้ทำอะไรผิด หรือบางคนที่เป็นแค่คนแปลกหน้ากลับให้ความรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาดทำไมบางคนจึงได้รับความเคารพเสมอ ในขณะที่บางคนกลับต้องเผชิญกับการต่อต้านอยู่ตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญทุกคนที่ก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ หรือมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง ทำหน้าที่เป็นกระจกสะท้อนตัวคุณ สะท้อนส่วนที่คุณรัก ส่วนที่คุณปฏิเสธ และส่วนที่คุณอาจไม่เคยรับรู้มาก่อน คนที่ทำให้คุณโกรธ อาจจะเป็นเพราะพวกเขากำลังสะท้อนความโกรธที่ยังค้างคาในใจคุณ คนที่คุณชื่นชม อาจกำลังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่คุณยังไม่กล้าดึงออกมาใช้ คนที่หลอกลวง คุณอาจจะเป็นสัญญาณว่ามีบางสิ่งในตัวคุณที่ยังไม่ซื่อตรงต่อตัวเอง ไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นโอกาสในการตื่นรู้ผู้คนรอบตัวคุณ ไม่ได้มีอยู่แค่เพื่อตัวพวกเขาเอง พวกเขาเป็นกระจกสะท้อนจิตสำนึกของคุณ สะท้อนความเชื่อความรู้สึกและสภาวะภายใน ของคุณลงสู่โลกแห่งความจริง หากคุณเชื่อว่าโลกนี้โหดร้าย คุณจะพบกับผู้คนที่โหดร้าย หากคุณเชื่อว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความรัก คุณจะพบกับความอบอุ่นจากผู้คนรอบตัวเสมอ มีบางคนที่นำบทเรียนมาให้ด้วยความสุข แต่ก็มีบางคนที่ทำให้คุณเจ็บปวด คนที่ทำร้ายคุณไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นผู้ส่งสารที่นำข้อความที่คุณจำเป็นต้องรับฟัง หากคุณถูกหักหลัง จงถามตัวเองว่า ฉันซื่อสัตย์ต่อตัวเองหรือยัง หากคุณรู้สึกว่าไม่มีใครยอมรับคุณเสมอมา อาจเป็นเพราะคุณกำลังปฏิเสธคุณค่าของตัวเองหรือเปล่า ทุกเหตุการณ์ในชีวิตคุณทุกสายตาที่มองมายังคุณทุกคำพูดที่กระทบใจคุณ ทั้งหมดนี้ เป็นกระจกที่สะท้อนตัวตนของคุณ ในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่ง แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าโลกเป็นเพียงภาพสะท้อนที่ไม่มีชีวิตคุณ ไม่ได้เป็นแค่คนที่ยืนอยู่หน้ากระจก แต่คุณเองก็เป็นผู้สร้างภาพสะท้อนในนั้น ด้วยจิตสำนึกของคุณ ไม่ได้เป็นเพียงผู้รับรู้เท่านั้น แต่มันยังแผ่คลื่นพลังงานออกไปดึงดูดประสบการณ์ที่สอดคล้องกันเข้ามา สิ่งที่คุณพบเจอในชีวิต ไม่ได้มาจากภายนอกแต่มาจากภายในตัวคุณเอง ตั้งแต่สมัยโบราณ ปรมาจารย์ด้านจิตวิญญาณได้เข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นในโลกภายนอก โดยมีความสอดคล้องกับโลกภายในบางอารยธรรม เรียกสิ่งนี้ว่า กฎแห่งกรรม ขณะที่บางแห่งเรียกมันว่าหลักการสะท้อน แต่ทั้งหมดล้วนชี้ไปที่ความจริงเดียวกัน คุณไม่ใช่เหยื่อของโชคชะตา แต่คุณเป็นศูนย์กลางของความเป็นจริงที่คุณกำลังสัมผัส แล้วจะเกิดอะไรขึ้น หากคุณเริ่มเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อโลก หากคุณเลิกโทษผู้อื่น แล้วหันมามองว่าสิ่งที่พวกเขาสะท้อนให้คุณเห็นคืออะไร หากคุณเลิกต่อต้านบทเรียนที่โลกมอบให้ แล้วเปิดใจรับมันเป็นแนวทางที่มีค่า เมื่อนั้นกระจกจะเปลี่ยนไป ผู้คนที่ก้าวเข้ามาในชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เหตุการณ์รอบตัวคุณจะมีสีสันใหม่ เพราะเมื่อคุณเปลี่ยนแปลง ความเป็นจริงของคุณก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย แต่ก่อนที่คุณจะทำสิ่งนั้นได้ คุณต้องกล้าหาญพอที่จะมองตรงไปที่กระจกของจิตสำนึกตนเองก่อน เมื่อกระจกแตกบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ มีบางช่วงเวลาที่เราต้องเผชิญกับความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยบททดสอบ บางคนหลังคนหักหลังเรา บางคนทำให้เราเจ็บปวดหรือเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น จนทำให้เรารู้สึกว่าโลกนี้ช่างโหดร้ายและเย็นชา เรามักมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความโชคร้ายที่อยู่นอกเหนือการควบคุม แต่หากทุกคนรอบตัวเราคือกระจกที่สะท้อนจิตสำนึกของเรา นั่นหมายความว่าอะไร ไม่มีใครก้าวเข้ามาในชีวิตเรา โดยไม่มีเหตุผลทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะใกล้ชิดหรือห่างไกล ล้วนมีข้อความบางอย่างส่งมาจากจิตวิญญาณของเราเอง คนที่ทำให้เราเจ็บปวดไม่ได้หมายเข้ามาเพื่อทำลายเรา แต่เพื่อเผยให้เห็นบาดแผลที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาภายในเรา คนที่เรารักไม่ได้ มีอยู่แค่เพื่อให้ความสุขแก่เรา แต่พวกเขายังเป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่เรารักและให้คุณค่าในตัวเอง เมื่อความสัมพันธ์ทำให้เราผิดหวัง เรามักจะโทษอีกฝ่าย เราอาจจะกล่าวหาว่าพวกเขาโหดร้ายเห็นแก่ตัวหรือไร้หัวใจ แต่หากเราหยุดคิดสักครู่และถามตัวเองว่า สิ่งนี้กำลังสะท้อนอะไรในตัวฉัน เราอาจค้นพบความจริงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คนที่ทรยศเราอาจกำลังสะท้อนความกลัวการถูกทอดทิ้งที่ยังฝังลึกในเรา คนที่ทำให้เราผิดหวัง อาจสะท้อนถึงความเปราะบางในความเชื่อมั่นที่เรามีต่อตัวเอง ผู้คนที่ก้าวเข้ามาในชีวิต เราไม่ใช่แค่ผู้สังเกตการณ์ของสิ่งที่เรากำลังเผชิญ แต่พวกเขาคือกระจกสะท้อนสภาพภายในของเราโดยตรง คนที่พบเจอแต่ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด อาจมีความเชื่อว่าตนเองไม่คู่ควรกับความรัก คนที่มักรู้สึกถูกหักหลัง อาจยังคงแบกรับความกลัวการสูญเสียจากบาดแผลในอดีตที่ยังไม่ถูกรักษา และบางครั้งก็มีบางคนก้าวเข้ามาในชีวิตเรา ในฐานะดวงไฟที่ส่องทางพวกเขา อาจนำความรักความปลอบโยน หรือเพียงแค่การมีอยู่ของพวกเขาทำให้เรารู้สึกสงบ แต่แม้กระทั่งพวกเขาก็เป็นกระจกสะท้อนบางสิ่งบางอย่าง หากเราพบใครบางคนที่ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่า นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าเรากำลังเริ่มตระหนักถึงคุณค่าของตัวเองเช่นกัน โลกไม่ได้เป็นสถานที่ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันคือกระแสพลังงานที่สะท้อนมาจากภายในตัวเรา หากมีรูปแบบด้านลบเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิตของเรา นั่นไม่ใช่ เพราะเรากำลังถูกลงโทษ แต่เป็น เพราะกระจกของเรายังพยายามแสดงบางสิ่งที่เรายังไม่ยอมเผชิญหน้าคนที่ดึงดูด แต่ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ อาจกำลังมีความเชื่อจำกัดเกี่ยวกับความรักและคุณค่าของตนเอง คนที่เผชิญกับการถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าอาจกำลังสะท้อนความกลัวการถูกทอดทิ้งที่พวกเขายังไม่กล้าเผชิญ แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราตระหนักถึงการสะท้อนนี้ เมื่อเราไม่ต่อต้านมัน แต่ใช้มันเป็นเครื่องมือเพื่อมองเห็นตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อเรายอมรับว่าสิ่งที่เราประสบพบเจอ ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ซุ่มที่เกิดขึ้น แต่เป็นกระจกที่กำลังสะท้อนตัวตนของเรา เมื่อนั้นเราจะไม่รู้สึกว่าเป็นเหยื่อของเหตุการณ์อีกต่อไป เราจะไม่มองโลกว่าเต็มไปด้วยความยุติธรรม แต่เราจะเห็นมันเป็นโอกาสในการเข้าใจตัวเอง ในระดับที่ลึกซึ้ง ยิ่งขึ้นทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความเจ็บปวด จะกลายเป็นชิ้นส่วนที่ช่วยเติมเต็มตัวเราให้สมบูรณ์มากขึ้น และสิ่งมหัศจรรย์ก็คือ เมื่อเราปรับเปลี่ยนมุมมองโลกภายนอก ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเช่นกัน เมื่อเรารักษาความกลัวที่ฝังลึกภายในเรา จะไม่ดึงดูดผู้คนที่เข้ามากระตุ้นความกลัวนั้นอีกต่อไป เมื่อเราเรียนรู้ที่จะให้คุณค่ากับตัวเอง เราจะไม่ต้องเผชิญกับความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกไม่เพียงพออีกต่อไป เมื่อเรากล้ามองเห็นตัวเองผ่านกระจกของผู้อื่น เราจึงสามารถเริ่มเปลี่ยนแปลงสิ่งที่สะท้อนกลับมาได้ ไม่มีใครก้าวเข้ามาในชีวิตเราอย่างไร้ความหมาย ทุกการพบเจอทุกเหตุการณ์ทุกสายตาที่มองมา ล้วนเป็นข้อความที่จิตวิญญาณของเรากำลังส่งมาให้คำถามที่แท้จริง ไม่ใช่ว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน แต่คือฉันกล้าพอที่จะมองเข้าไปกระจกนี้ และเรียนรู้บทเรียนที่มันกำลังสอนฉันหรือไม่ หน้ากากแห่งจิตสำนึกเมื่อเราเห็นตัวเองผ่านผู้อื่น มีความจริงข้อหนึ่งที่มีเพียงไม่กี่คนจะตระหนักได้ สิ่งที่เรารักหรือเกลียดในตัวผู้อื่น ล้วนเป็นชิ้นส่วนที่สะท้อนตัวเราเอง หากเราชื่นชมใครสักคน นั้นอาจเป็นเพราะเรากำลังมองเห็นบางส่วนของตัวเอง ศักยภาพที่เรายังไม่ได้ใช้ หรือคุณสมบัติที่เราปรารถนาจะแสดงออกมา แต่หากเราตัดสินโกรธหรือแม้กระทั่งเกลียดใครสักคน สิ่งนั้นไม่ได้สะท้อนแค่ตัวพวกเขา แต่มันยังสะท้อนบางสิ่งในตัวเรา ที่เรายังไม่พร้อมจะเผชิญหน้า ไม่มีใครเป็นศัตรูที่แท้จริงของเรา คนที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ คนที่ท้าทายเรา พวกเขาเป็นเพียงกระจกที่สะท้อนส่วนที่เราปฏิเสธในตัวเอง หากเราไม่มีความถี่พลังงานที่สอดคล้องกับพวกเขา หากไม่มีสิ่งใดในตัวเราที่เชื่อมโยงกับพวกเขา เราก็จะไม่ได้รับผลกระทบจากพวกเขาเลย ทุกพฤติกรรมของมนุษย์ล้วนมีแรงผลักดันที่มองไม่เห็น หากเรามองว่าใครบางคนยิงยโสอาจเป็นเพราะลึกๆแล้ว เราก็เชื่อว่าเราดีกว่าพวกเขา แต่เราเลือกที่จะปกปิดมันด้วยความถ่อมตนที่แสร่อง หากเรามองว่าใครบางคนอ่อนแอเกินไป อาจเป็นเพราะเราเคยเป็นแบบนั้นมาก่อน แต่เราไม่ต้องการยอมรับว่าส่วนนั้นยังคงอยู่ในตัวเรา หากเรารู้สึกโกรธกับขัวอ้ามหลอกลวงของใครบางคน อาจเป็นเพราะลึกแล้ว เรากำลังไม่พอใจกับตัวเองที่ไม่ได้กล้า พอจะใช้ชีวิตอย่างแท้จริง หน้ากากที่ผู้อื่นสวมใส่ ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญที่สำคัญกว่าคือสิ่งที่เรารู้สึกเมื่อเผชิญหน้ากับมัน หากเราตอบสนองอย่างรุนแรงต่อคุณ ลักษณะบางอย่างของผู้อื่น เราควรถามตัวเองว่าทำไมสิ่งนี้ถึงทำให้ฉันไม่สบายใจ มีบางอย่างในตัวฉันที่กำลังถูกกระตุ้นหรือไม่ โลกไม่ได้สะท้อนสิ่งที่เราปรารถนา แต่สะท้อนสิ่งที่เราเป็นเราเอง เราเป็นคนดี แต่หากเรามักพบเจอ แต่คนที่เอาเปรียบนั้น อาจเป็นเพราะลึกแล้วเรายังมีความเชื่อว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความรักที่แท้จริง เราอาจคิดว่าเราซื่อสัตย์แต่หากพบว่าตัวเองต้องเผชิญกับการหลอกลวงเสมอ อาจเป็นเพราะยังมีบางส่วนในตัวเราที่ไม่ได้ซื่อตรงกับตัวเองอย่างแท้จริง ปรมาจารย์ที่แท้จริง ไม่ได้พยายามเปลี่ยนแปลงโลกภายนอก แต่พวกเขาหันกลับมาสู่ภายในพวกเขา รู้ดีว่า หากต้องการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง สิ่งแรกที่ต้องทำคือเปลี่ยนแปลงการรับรู้ หากพวกเขาต้องการมีชีวิตอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความรัก พวกเขาไม่แสวงหาความรักจากผู้อื่น พวกเขากลายเป็นความรักนั่นเอง หากพวกเขาต้องการโลกที่ยุติธรรม พวกเขาไม่เรียกร้องความยุติธรรมจากภายนอก พวกเขาใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจากภายใน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยาก การมองเห็นความจริง ไม่ได้หมายความว่าเราจะยอมรับมันได้ในทันที การเผชิญหน้ากับด้านมืดของตัวเอง เป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครอยากยอมรับว่าตัวเองคือต้นเหตุของปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ มันง่ายกว่ามากที่จะโทษผู้อื่น ง่ายกว่าที่จะบอกว่า โลกนี้ไม่ยุติธรรม ว่าผู้คนโหดร้ายว่าชะตากรรมไม่เป็นธรรม แต่เส้นทางสู่การตื่นรู้ที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การกล่าวโทษ แต่อยู่ที่การกล้ามองเข้าไปสิ่งที่กำลังสะท้อนกลับมา เมื่อเราตระหนักว่าผู้คนรอบตัวเราไม่ใช่แค่ปัจเจกบุคคลที่แยกออกจากกัน แต่พวกเขาเป็นกระจกสะท้อนตัวเราเอง เราจะค้นพบพลังที่ไม่เคยเห็นมา อ่อนพลังนั้นไม่ได้อยู่ที่การควบคุมโลกภายนอก แต่อยู่ที่การควบคุมจิตสำนึกของเราเอง เมื่อเราเปลี่ยนแปลงโลกก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย เมื่อเราหยุดตัดสิน เราจะเห็นว่ามีคนน้อยลงที่ควรถูกตัดสิน เมื่อเรารักษาบาดแผลในใจเรา จะไม่ดึงดูดผู้คนที่ทำให้เราเจ็บปวดอีกต่อไป เมื่อเรารักตัวเองโดยไม่มีเงื่อนไข เราจะมองเห็นโลกที่เต็มไปด้วยผู้คนที่พร้อมจะรักเราทุกสิ่งคือกระจกสะท้อนสิ่งที่เราเห็นในผู้อื่น ก็คือสิ่งที่มีอยู่ในตัวเรา ไม่ว่าเราจะตระหนักถึงมันหรือไม่ก็ตาม ดังนั้นคำถามที่แท้จริงคือ เรากล้าพอที่จะมองตรงเข้าไปในภาพสะท้อนนั้นหรือไม่ การเปลี่ยนแปลงกระจกเมื่อการตระหนักรู้กลายเป็นอิสรภาพ มีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของทุกคนที่พวกเขาต้องเผชิญกับความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ทุกสิ่งที่พวกเขาเคยตำหนิ เคยโกรธแค้น เคยพยายามควบคุม ล้วนเป็นเพียงภาพสะท้อนของจิตใจภายในของพวกเขาเอง เมื่อเข้าใจสิ่งนี้อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ด้วยเหตุผลทางตรรกะ แต่ด้วยทุกอณูของการดำรงอยู่อิสรภาพที่ลึกซึ้งจะเริ่มก่อตัวขึ้น ผู้คนที่เคยทำให้เราเจ็บปวด จะไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นครูของเรา ผู้ที่เคยทำให้เราโกรธจะกลายเป็นสัญญาณเตือนถึงสิ่งที่เรายังไม่ได้ปลดปล่อย สถานการณ์ที่เกิดซ้ำๆซึ่งเคยดูเหมือนโชคชะตาอันโหดร้าย จะกลายเป็นข้อความที่ชัดเจนจากจักรวาล ชี้นำเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงภายใน เมื่อเราตระหนักว่าไม่มีใครก้าวเข้ามาในชีวิตเรา โดยไร้ความหมาย เราจะเริ่มเห็นคุณค่าในทุกการพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความเจ็บปวดคนแปลกหน้าที่เดินผ่าน อาจเอื้อนเอ่ยคำพูดที่ทำให้เราตื่นรู้เพื่อนสนิทอาจเดินออกจากชีวิตเรา เพียงเพื่อสอนเราถึงบทเรียนแห่งการปล่อยวาง สิ่งที่เราเคยต่อต้าน ตอนนี้กลายเป็นโอกาสให้เราเข้าใจตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แต่การตระหนักรู้นี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมรับทุกสิ่งอย่างไร้กายการต่อต้านในทางตรงกันข้าม มันมอบอำนาจสูงสุดให้กับเรา อำนาจในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของเราเอง โดยริมจากภายใน หากเราไม่ต้องการพบเจอผู้คนที่เต็มไปด้วยพลังงานลบ เราไม่จำเป็นต้องพยายามกำจัดพวกเขา เราเพียงต้องปลดปล่อยความคิดด้านลบภายในตนเอง หากเราต้องการมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก เราไม่จำเป็นต้องแสวงหาคนที่จะรักเรา เราเพียงต้องกลายเป็นความรักที่เรากำลังมองหา กุญแจแห่งอิสรภาพ ไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนแปลงโลกภายนอก แต่อยู่ที่การเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก หากเรามองว่าชีวิตเต็มไปด้วยความยุติธรรม นั่นไม่ใช่เพราะโลกนี้ยุติธรรมจริงๆ แต่เป็นเพราะมีบางสิ่งในตัวเราที่ยังไม่สมดุล หากเราพบกับการทรยศครั้งแล้วครั้งเล่าอาจเป็นไปได้ว่าเรายังไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองอย่างแท้จริง หากเรารู้สึกเจ็บปวดอยู่เสมอ อาจเป็นเพราะเรายังคงแบกรับบาดแผลที่ยังไม่ไหวได้รับการเยียวยา และแล้วก็มีช่วงเวลาหนึ่ง ที่จะ เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อเราเลิกกล่าวโทษที่เข้ามาในชีวิตเรา ก็ไม่ได้มาพร้อมกับความเจ็บปวดอีกต่อไป เมื่อเราเลิกหวาดกลัวโลกภายนอก ก็เริ่มอ่อนโยนขึ้น เมื่อเราโอบรับตัวเองอย่างแท้จริง ผู้คนรอบตัวก็เริ่มปฏิบัติต่อเราด้วยความยอมรับและให้คุณค่า ไม่ใช่เวทมนต์ นี่คือกฎแห่งจักรวาล เช่นเดียวกับผิวน้ำที่สะท้อนทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าโลกใบนี้ก็สะท้อนสิ่งที่อยู่ภายในตัวเราเช่นกัน เมื่อจิตใจเราวุ่นวาย ทุกสิ่งรอบตัวก็ดูสับสนอลหม่าน เมื่อเราพบความสงบภายในโลกภายนอก ก็จะค่อยกลายเป็นสถานที่ที่สงบสุขมากขึ้น แต่เส้นทางนี้ไม่ง่าย เราต้องกล้ามองเข้าไปในเงามืดของตัวเอง ต้องกล้ายอมรับความรับผิดชอบต่อทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่เหลือใครให้กล่าวโทษ ไม่เหลือสถานการณ์ให้บ่น มีเพียงความจริงที่ว่าเราเป็นผู้สร้างความเป็นจริงของตัวเอง นี่คือบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ก็เป็นกุญแจที่ไขขับไปสู่ความอิสระสูงสุด เพราะเมื่อเราไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป เราก็กลายเป็นผู้สร้าง เมื่อเราไม่ต่อต้านความจริง เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ อย่างที่เราปอบราลัตนาเมื่อเราไม่หวาดกลัว สิ่งที่ผู้อื่นสะท้อนกลับมา เราก็สามารถมองเห็นตัวเองอย่างแท้จริงได้ และเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น กระจกจะไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป ถ้าจะกลายเป็นประตูสู่เสรีภาพที่แท้จริง ที่ซึ่งเราไม่ถูกจองจำโดยภาพสะท้อนอีกต่อไป แต่ใช้มันเป็นเครื่องมือในการพ้นตัวตนอันบริสุทธิ์ของเรา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมหาก เนื้อหาในวันนี้ทำให้คุณได้ข้อคิดที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์แชร์วิดีโอ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่ลึกซึ้งและลึกลับในอนาคต เราจะได้พบกันอีก ในเส้นทางแห่งการพบจิตวิญญาณที่มหัศจรรย์ ขอให้ทุกท่านมีวันที่เต็มไปด้วยพลังบวก และความสงบภายใน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป